สวัสดีครับก็กลับสวัสดีนะฮะการกลับมาอีกครั้งของเรานะครับ ในรอบสองหรือสามปีนะ วันนี้เรามาที่ที่เดิมนะ ที่เราเคยถ่ายคลิปแต่ละคลิปที่มันดังๆ หมื่นวิวสองหมื่นวิวหรือแสนวิวนะฮะ เรากลับมาที่เดิมนะอืม กลับมาทำคอนเทนต์เดิมๆนะที่มันอะไรก็ไม่รู้ช่วงหนึ่งผมห่างหายไปนาน ผมไปอยู่กับวงการวิบากนะเออ ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงเกี่ยวกับการซ่อมรถนะเออเนี่ย รถของผมนี่ที่ลงไปพันกว่าวิวนั่นแหละวิวตกมากครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ทำคลิปอ่าโอเค วันนี้คอนเทนต์ของผมก็ เนี่ยว่าจะมาเล่นที่ร้านนะก็มาเห็น ช่างกำลังจะจะประกอบเนี่ย PCX PCX ลูกค้าเอามาทำสีนะ เอามาทำสี แต่ก็เบรกไว้ก่อนเอ้ยเดี๋ยวแป๊บๆเดี๋ยวผมไปเอากล้องมาถ่ายคลิปเลยผมก็เลยถ่ายคลิปเลยนะวันนี้ แกทำเสร็จแล้วล่ะแกทำสีเสร็จแล้วเหลือแค่ประกอบนะ ประกอบเข้าทรงดูรูปทรงนี่แหละเนี่ยสีแกทำเสร็จแล้วแก แห้งหมดแล้วแหละ เนี่ยเป็นสีม่วงนะฮะ สีม่วง มุกชมพู ม่วงมุกชมพูนะฮะมาดู ว่าความสวยของมันมันจะสวยขนาดไหนเนี่ยเห็นไหม ม่วงมุกชมพูนะฮะ ถ้าใครสนใจติดต่อนะครับในละแวกแถวสกลนครอำเภอวานรนะครับมาทำสีได้นะครับ อ่าทำสีได้คุณจะทำสีอะไรเลือกได้ช่างจัดให้นะครับ พวกแตกพวกอะไรก็โป๊ให้เรียบร้อยเนี่ยเห็นไหม รอยโป๊เออติดให้เรียบร้อยโอเคถ้าเฟรมเก่า ถ้าใครไม่มีเงินที่จะไปเบิกเฟรมใหม่อยากได้สีใหม่ พวก PCX มันแพงอยู่แล้วเฟรมใหม่อะ ถ้าคุณไม่เอาของเทียมนะ ของเทียมจักมีขายบ่ PCX กันเลย ว่านามี อ่ะโอเคนะทุกคน เราก็จะมาประกอบกันเลยดีกว่าผมประกอบไม่เป็นแล้วครับแต่มาดูช่างประกอบกันเนาะ ไปดูครับแล้วก็ตอนที่มันเสร็จมันจะสวยแค่ไหนนะสำหรับการทำสีใหม่ PCX เราไม่มีภาพเก่าเอาเอาสีใหม่ไปเลยโอเค ครับระหว่างที่เราถ่ายทำอยู่นะโอ้โหมืดมาเชียวดูดิ โอ้โหมืดเลย มืดเลย เนี่ยรถก็ ประกอบมาได้เยอะแล้ว นะ นี่ยังไง สวยๆเลย นี่มืดหน่อยจะมืดหน่อยเพราะว่า ฝนฟ้ากำลังมานะทุกคน สีม่วง อืมประมาณนี้แหละ เดี๋ยวจะประกอบไปอีกแหละเพราะว่า น่าจะได้ส่งรถลูกค้าด้วยแหละ ฝนก็มานะทุกคน มืดเลยครับดู อืมมากับฝนจริงๆ ตอนนี้ก็ เอามาทำเครื่องอ่า พี ซี เอ็กซ์ ไม่รู้เป็นไรช่วงนี้ พี ซี เอ็กซ์ เยอะนะกระแสมาเปล่าอ่านี่คันหนึ่งนะ นี่คันหนึ่ง อยู่ในร้านมีสามคันตอนนี้ อ่าโอเคไปประกอบต่อครับ ครับสำหรับ พี ซี เอ็กซ์ ม่วงเรา ไปลองก่อนก่อนส่งไปให้ลูกค้านะครับทำเครื่องด้วยแหละคันนี้ทำเครื่องด้วย นะครับ โอเคครับทุกคน อ่ะทำไมโอเคครับทุกคน ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ ทำสีรถคันนี้นะ พี ซี เอ็กซ์ อ่าสีม่วงโอเค ก็จะประมาณนี้ครับคลิปที่ทำไปนะ สีประมาณนี้ตอนนี้ยังไม่ได้เช็ดนะที่เราถ่ายอินเสิร์ตไปเรายังไม่ได้เช็ดเลยอ่า เพราะว่าฝนมันตกอ่ารถมันจะเลอะๆหน่อยถ้าเราเช็ดมันก็จะเอี่ยมถ้าถ่ายตอนมีแดดก็จะโอเค สีมันจะได้แบบเงาๆนะแต่ตอนนี้ลูกค้าเขาจะมารถแล้วก็ ต้องไปในสภาพที่ นี่แหละยังไม่ได้เช็ดเลย มันจะมีฝุ่นเกาะนิดหน่อยนะฝนมันตกโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับผมสำหรับ พี ซี เอ็กซ์ สีม่วงคันนี้นะครับผมโอเคครับบ๊ายบายครับ